สวัสดีครับ เพื่อนๆปลากัดทุกท่าน วันนี้ผม ช่องนิวัฒน์เบต้าฟาร์ม จะพาเพื่อนๆ ไปให้อาหารปลากันนะครับ ส่วนอาหารปลาวันนี้ จะเป็นอะไร ไปดูกันเลยครับ ส่วนวิธีการใช้งาน หรือวิธีการให้ ผมแนะนำให้เพื่อนๆนำอาหารเม็ด ไปแช่น้ำทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาที ก่อนนำไปให้ปลากัดของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แช่ เพื่อนๆก็ สามารถให้ได้เลยนะครับผม แต่เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับ ไม่ต้องให้เยอะให้เท่าที่ปลากินหมดนะครับ เพราะว่าถ้าให้เยอะไป มันก็จะทำให้น้ำเน่าเสียไว และก็ทำให้ลูกปลาป่วยได้นะครับ ส่วนวิธีการให้เพื่อนๆแช่น้ำ ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไปให้ลูกปลาลูกปลาได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ช้อนหรืออะไรตัก อาหารที่แช่น้ำ ที่เราแช่น้ำ ให้ปลากัดของเพื่อนๆได้เลยนะครับ โอ้ดูในคลิปแล้วปลากัด ของเราน่าจะชอบกินมากๆเลยนะครับ แย่งกันกินเลยนะครับดู และถ้าเรา อ่าถ้าเราต้องการให้เพิ่มก็ดูที่ปลากัดของเรานะครับว่าอิ่มไหมหรือว่าอาหารที่กินหมดหมดหรือยังถ้าหมดเราก็สามารถเติมให้ได้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ ก็แนะนำอย่าให้เยอะจนเกินไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมนิวัฒน์เบต้าฟาร์ม ก็ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้า ก็มาดูกันนะครับว่า ผมนิวัฒน์ เบตต้าฟาร์ม จะนำเสนอคลิป ใหม่ๆอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหน อยากให้ทำคลิปอะไร เกี่ยวกับปลากัดของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนิวัฒน์ เบตต้าฟาร์มด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม คลิป นี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ